สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับทิพย์ทิพวรรณค่ะ ในรายการสวยมีของนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะทิพย์ก็พาคุณผู้ชมมาถึงเกาะฮ่องกงเลยนะคะเขาว่ากันว่าประเทศฮ่องกงหรือว่าเกาะฮ่องกงนั้นถือว่าเป็นประเทศนะคะที่มีฮวงจุ้ยนั้นดีที่สุดติดอันดับโลกเลยล่ะค่ะ หรือที่หนึ่งของโลกก็ว่าได้เลยนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าตามหลักฮวงจุ้ยจริงๆแล้ว หน้าน้ำหลังเขานะคะ ถือว่าเป็นฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดตามความเชื่อนะคะของคนจีนนั่นเอง แต่นะคะอันเป็นเรื่องของหลักฮวงจุ้ยค่ะ แต่ที่สำคัญไปมากกว่านั้นคุณผู้ชมคะรู้ไหมว่านักท่องเที่ยวทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะ ที่เดินทางมาที่เกาะฮ่องกงนั้น ต่างก็มาไหว้ขอพรกันค่ะ และสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์นะคะของเกาะฮ่องกงนั้นก็มีเยอะแยะมากมาย และหนึ่งในนั้นนะคะทิพย์จะพาคุณผู้ชมไปดูกันค่ะว่านะคะในสถานที่ที่ทิพย์จะพาไปนั้นเขามีของดีอะไรที่จะมาให้ทุกๆท่านนั้น ได้รู้ได้สัมผัสและได้มาตามหากัน เพราะฉะนั้นในตอนนี้ตามทิพย์เข้าไปเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะทิพย์ก็อยู่สถานที่ที่ทิพย์ได้บอกคุณผู้ชมไปคือสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์นะคะของคนฮ่องกงรวมไปถึงนักท่องเที่ยวนะคะทั่วทุกมุมโลกนั่นเองค่ะ นั่นก็คือวัดหวังต้าเซียนนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะคุณทราบไหมคะว่าเทพเจ้าหวังต้าเซียนนั้นคือใคร วันนี้นะคะทิพย์จะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับประวัติของหวังต้าเซียนกันค่ะ
วัดหวังต้าเซียน คนจีนกวางตุ้งจะเรียกวัดนี้ว่า ว้องไทซิน เป็นวัดเก่าแก่อายุกว่าร้อยปี ที่ไม่มีวันเสื่อมคลายไปจากความศรัทธาของประชาชนชาวฮ่องกง คงจะสังเกตได้ทุกครั้งที่มีโอกาสได้มาที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นมวลชนจำนวนมหาศาลที่มาสักการะบูชา หรือแม้กระทั่งควันธูปที่คละคลุ้งไปทั่วบริเวณ ท่านเทพเจ้าหวังต้าเซียน เดิมท่านชื่อหวังช่อเผง เป็นมนุษย์เดินดินธรรมดาคนหนึ่งที่มีจิตเมตตาต่อชาวโลก ท่านมีความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่สูงมาก และช่วยพ่อแม่เลี้ยงดูแพะตั้งแต่ท่านนั้นยังเล็ก อยู่มาวันหนึ่ง ท่านได้พบกับนักพจน์ และนักพจน์ได้ชวนท่านนั้นไปร่ำเรียนวิชาบนภูเขาไกล ท่านก็ตัดสินใจที่จะเดินตามนักพจน์ท่านนั้น เพื่อไปศึกษาร่ำเรียนวิชา ท่านขยันหมั่นเพียรเรียนจนบรรลุ ท่านสามารถที่จะเสกก้อนหินให้กลายเป็นแพะได้ เมื่อท่านได้ร่ำเรียนวิชาจนถ่องแท้แล้ว ก็ได้ลาจากอาจารย์ของท่านกลับมา เพื่อใช้วิชาความรู้ทางด้านสมุนไพร เพื่อบำเพ็ญประโยชน์ เดินทางรักษาประชาชนชาวจีนที่เจ็บไข้ ตลอดจนผู้ที่เดือดร้อนไปทั่วทุกสารทิศ เมื่อเกิดโรคระบาดใหญ่ในประเทศจีน ท่านหวังต้าเซียนได้ใช้วิชาการแพทย์ จัดยาสมุนไพรให้แก่ชาวบ้าน เพื่อต่อสู้กับโรคร้าย ตลอดจนอายุขัยของท่าน และท่านก็ได้มีลูกศิษย์มากมาย ที่เคารพศรัทธาและร่ำเรียนวิชาจากท่าน จวบจนประชาชนต่างยกย่องให้ท่านเป็นเทพเจ้า หวังไถ่ซิน และได้ตั้งศาลของท่านเอาไว้ เพื่อกราบสักการะ เมื่อครั้งชาวจีนอพยพมายังเกาะฮ่องกง ก็ได้อัญเชิญกระถางธูปของท่านนั้นมาด้วย และได้วาดรูปของท่าน โดยหมึกและพู่กันจีนโบราณ เพื่อแสดงถึงตัวท่าน ทั้งหมดได้ตั้งสถิตไว้ที่วัดหวังต้าเซียน เกาะเกาลูน ประเทศฮ่องกงจวบจนปัจจุบัน ต่อมาเกิดโรคระบาดใหญ่บนเกาะฮ่องกง และชาวฮ่องกงได้มาไหว้ขอพรเทพเจ้าหวังต้าเซียน และขอยาที่ทางวัดจัดไว้ไปต้มกิน จนหายจากโรคระบาดครั้งนั้นมาได้ จึงทำให้ชาวฮ่องกงมีความศรัทธาต่อเทพเจ้าหวังต้าเซียนเป็นอย่างมาก อีกสิ่งหนึ่งที่ผู้ศรัทธาและนิยมทำเมื่อมาที่วัดหวังต้าเซียนได้แก่ การเสี่ยงซิมซีนั่นเองค่ะ ในวิหารเทพเจ้าหวังต้าเซียน โดยมีกระบอกเซียมซีมากกว่า ห้าสิบ ชุด ชาวฮ่องกงมีความเชื่อและศรัทธาว่าเซียมซีของหวังต้าเซียนนั้นมีความแม่นยำอย่างยิ่งเลยล่ะค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้นะคะทิพย์ก็อยู่ในวัดหวังต้าเซียนแล้วนะคะ ดูจากนะคะบรรยากาศรอบข้างเนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นทั้งชาวจีนนะคะ ชาวต่างชาติ รวมไปถึงชาวไทยนะคะ ต่างก็มาไหว้ขอพรกันที่นี่เยอะมากจริงๆค่ะเพราะที่นี่นะคะอย่าลืมว่าเปรียบเสมือนเอ่อศาลหลักเมืองนะคะของคนฮ่องกงนั่นเองค่ะ แต่ว่าด้านในจะเป็นอย่างไรและวิธีการไหว้นะคะ จะไหว้ยังไงเดี๋ยวทิพย์นะคะจะพาคุณผู้ชมเข้าไปด้านในกันค่ะ
ท่านเทพต่างๆที่สถิตอยู่ที่วัดหวังต้าเซียน หนึ่ง เทพเจ้าหวังต้าเซียน สอง เจ้าแม่กวนอิม สาม เจ้าที่ สี่ ยุคโห หรือเทพเจ้าแห่งความรัก ห้า ท่านขงจื้อ วัดแห่งนี้อนุญาตให้เราจุดธูปภายในวัดนั้นได้เลยนะคะ ภายในวัดมีทั้งหมด สาม จุดที่อนุญาตให้ปักธูปได้ โดยสรุปในการไหว้ขอพรหนึ่งครั้ง ใช้ธูปทั้งสิ้น เก้า ดอก เราจะเตรียมธูปของเราไปเองจากบ้านก็ได้ หรือจะซื้อบริเวณที่วัดก็มีบริการหลายร้าน จุดแรกที่เราจะต้องเริ่มไหว้คือเทพเจ้าหวังต้าเซียนนั่นเองค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ระหว่างทางเดินก่อนที่จะถึงองค์เทพนั้น ท่านจะได้เห็นรูปปั้นแปลกตาอยู่สามองค์อยู่ติดกัน รูปปั้นทั้งสามองค์นี้จะมีลักษณะที่แตกต่างกันไป รูปปั้นรูปแรก หมายถึงความอยู่เย็นเป็นสุข รูปปั้นที่สอง หมายถึงดวงชะตาชีวิต รูปปั้นที่สาม หมายถึงความร่ำรวย โชคลาภ อย่าเดินผ่านไปเฉยๆโดยเด็ดขาดเลยนะคะ ให้เราเริ่มไหว้ขอพรจากทั้งสามรูปปั้นนี้ก่อน แต่ตรงจุดนี้จะไม่สามารถปักธูปได้ เราไหว้ขอพรได้แค่นั้นเองค่ะ เมื่อแล้วเสร็จจากตรงจุดนั้น เราก็มาถึงศาลเทพหวังต้าเซียน ให้พวกเราขอพรทางด้านสุขภาพ หากท่านใดจะบนบานขอให้ท่านอวยพร หรือช่วยเหลือเรื่องสุขภาพ พลานามัยของคนที่เรารัก เราก็สามารถทำได้เลยนะคะ คนจีนนิยมบนท่านด้วยหมูกรอบ บางคนก็บนด้วยหมูหัน ตัวเป็นๆก็มีค่ะ สังเกตง่ายๆ คนฮ่องกงจะถือของแก้บนเข้ามาในวัดเป็นจำนวนมาก นั่นก็แสดงว่าท่านศักดิ์สิทธิ์มากจริงๆเลยนะคะ
และนี่ก็คือเป็นจุดที่สองนะคะที่จะต้องมาปักธูปการไหว้ขอพรนะคะพระแม่กวนอิมนั่นเองค่ะเมื่อเราไหว้ขอพรเสร็จแล้วนะคะก็ให้เราเนี่ยปักธูปสามดอกนะคะเพื่อเป็นการขอพรจากองค์ท่านนั่นเองค่ะค่ะคุณผู้ชมคะและตรงจุดนี้นะคะก็เป็นจุดนะคะศาลเจ้าที่นั่นเองค่ะซึ่งก็เป็นจุดที่จะปักธูปนะคะเป็นจุดสุดท้ายและตอนนี้คนก็มาไหว้ขอพรกันเยอะมากเลยล่ะค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะทิพย์ก็มาตรงจุดนี้นะคะซึ่งใครนะคะที่มาที่วัดหวังต้าเซียนนะคะจะต้องชื่นชอบแน่ๆเลยล่ะค่ะเพราะว่าจุดนี้นะคะคือเป็นจุดเทพเจ้าแห่งความรักเขาว่ากันแบบนั้นหรือที่มีชื่อว่าเทพเจ้าหยุกโหลนั่นเองค่ะโดยนะคะใครที่บอกว่ายังไม่มีความรักไม่มีคนรักยังไม่แต่งงานหรือคุณมีคู่รักอยู่แล้วนะคะแต่ว่าความรักยังไม่สมหวังอยากจะให้ความรักสมหวังนะคะก็มาขอพรตรงจุดนี้เลยค่ะโดยการทำมือตามภาพนี้นะคะคุณผู้ชม ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะทิพย์ก็อยู่ตรงศาลขงจื้อนั่นเองค่ะ ซึ่งก็ไหว้ครบทั้งหมดนะคะสี่จุดเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งจุดนี้นะคะนอกจากที่จะมีขงจื้อนะคะ ให้คุณผู้ชมแล้วก็นักท่องเที่ยวหลายๆคนนะคะ ที่มากราบไหว้ขอพรท่านค่ะ ก็ยังเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่ร่มรื่นมากๆนะคะ ใครที่อยากจะผ่อนคลายนะคะ สามารถที่จะเลือกตรงจุดนี้เนี่ยมาพักผ่อนได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่เดินทางมาฮ่องกงทั้งทีแล้วนะคะ อย่าลืมมาไหว้ขอพรเทพเจ้าหวังต้าเซียนด้วยค่ะ ซึ่งเทพเจ้าหวังต้าเซียนนะคะ เขาว่ากันว่าได้รับบัญชานะคะจากกษัตริย์สวรรค์ค่ะ ให้มาดูแลเกาะฮ่องกง เกาะฮ่องกงนะคะ จึงเจริญรุ่งเรืองมากๆ ถือว่านะคะเศรษฐกิจเนี่ยติดอันดับหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้ค่ะ และอย่าลืมนะคะว่าในครั้งหน้าทิพย์นะคะจะนำคุณผู้ชมนะคะแล้วก็จะนำของดีอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ กับรายการของเราก็ต้องฝากติดตามด้วย แต่สำหรับนะคะแฟนๆรายการของเรานะคะไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง เพราะไหนๆนะคะทิพย์ก็อยู่ที่วัดหวังต้าเซียนแล้ว ทิพย์ก็ต้องมีของดีนะคะ ไปให้คุณผู้ชมอย่างแน่นอน แต่ว่านะคะของดีที่ว่าเนี่ยจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามรายการของเราด้วยละกัน เพราะงานนี้เราแจกให้กับคุณผู้ชมนะคะสำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านสำหรับทุกการติดตามชมรายการนะคะ ไว้ครั้งหน้าในเกาะฮ่องกงมีอะไรดีทิพย์จะนำมาฝากทุกท่านกันอย่างแน่นอน แต่ครั้งนี้นะคะทิพย์ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ